สวัสดีวันแม่ค่ะทุกคน วันนี้พาคุณแม่ไปเที่ยวไปกินข้าวที่ไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ส่วนจอยเนี่ยเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวทำภารกิจที่บ้านให้เรียบร้อย แล้วจะออกไปซื้อพวงมาลัยสวยๆพวงใหญ่ๆ ไปไหว้คุณแม่ค่ะ วันนี้ก็แต่งตัวมาในลุคคุณหนูคุณใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวขอไป <laughs> ทำภารกิจในห้องน้ำก่อนนะคะ ขี้เยี่ยวก็ว่ากันไปค่ะ แต่ก็อย่าลืมล้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าการล้างหน้าที่ดีเนี่ยจะส่งผลให้หน้าเราไม่เป็นสิวค่ะ จะใช้สครับโสมในการล้างหน้าทุกวันนะคะทั้งเช้าและก่อนนอนเลย เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ใช้ยาวนานถึง 5 ปีแล้วค่ะ และตัวนี้ก็ทำให้จอยไม่เป็นสิวค่ะ แม้ว่าจะเป็นสิวช่วงประจำเดือนก็ยุบแห้งค่ะ เพราะว่ามันยับยั้งการอักเสบของสิวผลัดผิวทำความสะอาดสิ่งสกปรกขัดขี้ไคลหน้าไม่ลอกไม่แห้งไม่แดงไม่เป็นขุย แต่ว่าหลังล้างแล้วหน้านุ่มหน้าสะอาดหน้าเนียนมากทาครีมทาเซรั่มก็ซึมเร็วมากๆนะคะ ใครใช้ตัวนี้แล้วก็มาคอมเมนต์เมาส์กันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เสร็จแล้วก็แปรงฟันค่ะนะคะ ขัดขี้ออกจากซอกฟันค่ะ ทุกคนจ้าเพราะก่อนนอนนะคะถอดหัวไปแดกขี้มาเมื่อคืนค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าเอาปากไปป้ายผ้าถุงบ้านใครนะคะแล้วก็ต้องหยอดตานะคะเพราะจอยเนี่ยเป็นคนที่ตาแห้งมาก เคยทำเลสิกมา แล้วก็ใช้ตาในการจ้องมือถือไลฟ์สดทั้งวันค่ะ ก็เลยต้องหยอดตาทุกๆ 2 ชั่วโมงเนอะแล้วก็บำรุงผิวหน้าด้วยคู่หูหน้าใสลงน้ำตบก่อนนะคะสองตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าโอ้โหใช้ดีมากๆ จอยเป็นคนที่อายุเยอะเนอะ40 แล้วค่ะ40 แล้วไงเอวก็ผิวไหวก็แล้วกันนะคะ เป็นคนที่ชอบดูแลผิวหน้าผิวตัวมากเพราะจะรู้สึกว่าต่อให้เราอายุเยอะอะแต่ถ้าผิวหน้าผิวตัวเราดีอะมันก็ทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ลืมตบกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากค่ะ ทาครีมดีแค่ไหนไม่ทากันแดดก็เห็นผลช้าเพราะแดดทำให้หน้าไหม้หน้าหมองและเป็นฝ้ากระจอยไม่อยากเป็นฝ้ากระเลยนะเป็นแล้วมันรักษายาก วิธีป้องกันก็คือทากันแดดค่ะทุกคนจ๋าแต่ถ้าเป็นแล้วก็ใช้เซรั่มลดเลือนเอาละกันเนาะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยก็ยังไม่ได้แต่งหน้านะ เราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าค่ะ ไปทำภารกิจด้านล่างกันดีกว่า เพราะว่าใกล้เวลาจะได้ไลฟ์สดตอนเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าลงมาเนี่ยมันมีถุงพัสดุมาอีกแล้วว่าจอยจี้หาเงินมาได้ก็ไปซื้อเสื้อผ้าหมดนะมึงอ่ะเอ้ยแอบสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะทุกคนค่ะแม่ค้าอุดหนุนแม่ค้ากันเองเนอะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้สั่งอะไรมานะคะ เสื้อผ้าประตูน้ำก็เพิ่งจะซื้อมากูสั่งออนไลน์เพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคนจ๋านี่คืออะไรอ่ะอุ้ยกระโปรงเหรออุ้ยจอยเดี๋ยวนี้ใส่กระโปรงนะ จะเป็นกุลสตรีไทยเหมือนผ้าขยุ่มไว้ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เข้าครัวนะคะ ไปหากงหาแก้วกินกาแฟยามเช้าค่ะนี่ชีวิตติดแกรมค่ะเราจะใช้แก้วกาแฟธรรมดาธรรมดามันก็ดูธรรมดาไปนะคะ เราก็ต้องใช้แก้วคายเบบี้เมื่อวานใช้แบบลาบูบูใช่ปะแก้วมอลลี่เมื่อไหร่มา <laughs> รออยู่นะ เทน้ำร้อนไปค่ะทุกคนค่ะ ที่ต้มจากกระทะทองแดงมาเลยนะคะ น้ำร้อนอันนี้จ้าทุกคนเห็นปะคายเบบี้น่ารักมาก แล้วก็ชงกาแฟค่ะ อันนี้เป็นกาแฟคุมหิวนะคะ เป็นตัวช่วยดีๆเรื่องหุ่นของจอยเอ็นนั่นเองค่ะทุกคนค่ะใครสนใจก็ทักหลังบ้านมา <laughs> และนี่ค่ะทุกคนค่ะเซรั่มปลูกผมค่ะหลายคนถามว่าแม่ทำไมผมหนากว่าหน้าแล้วปัจจุบันนะคะ จะไม่หนายังไงละฉีดอีเซรั่มตัวนี้ทุกวันวันละ2รอบอะแล้วก็คลึงๆที่หนังศีรษะค่ะ มันกระตุ้นให้ผมขึ้นแล้วก็ลดการหลุดร่วงเส้นผมเมื่อก่อนสระผมนะ เหมือนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะแกร่วงแบบเป็นกำมือติดอยู่ท่อระบายน้ำอะนี่เดี๋ยวหวีให้ดูนะคะมาลดการหลุดร่วงของเส้นผมกระตุ้นผมขึ้นบำรุงให้หนังศีรษะแข็งแรงนี่ผมร่วงมาแค่3เส้นค่ะทุกคนนี่ เมื่อก่อนนะหวีทีร่วงมาเป็นกำมัดค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ร่วงเลยนะทุกคนร่วงแต่น้อยลงค่ะ แล้วก็มัดผมนะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากมัดผมนะเพราะมัดผมทีเนี่ยปวดหัวมากเพราะว่าผมมันเยอะมันหนักอะแกเดี๋ยวให้ดูนะ หนักมากค่ะ แต่ก็ต้องมัดเป็นคนที่ขี้รำคาญปล่อยผมไม่ได้ค่ะ มีความรู้สึกว่าถ้าปล่อยผมแล้วเหมือนกระสือยสายอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็รวบผมแบบนี้เลยค่ะทุกคนจ๋านี่สะบัดสะบัดเห็นปะอุ้ยเยอะมากจ้ะแม่เห็นปะเวลาผมเยอะมันก็แบบทำให้เราดูดีมีสง่ารากีนะคะ เดี๋ยวขอเปิดม่านนะคะ ไปชมอากาศบริสุทธิ์นะคะสูดอากาศที่ PM 2.5 นะคะ เข้าปอดสักนิดสักหน่อยนะคะนี่จ้ะมาเดินกินกาแฟนะคะ ที่ปิดธรรมชาติมากๆเลยนะคะ <laughs> ยืนแดกกาแฟหน้าบ้านอากาศร้อนๆนะคะ แหมวันนี้ทำมาเป็นแต่งตัวลูกคุณหนูไฮโซปัตตกี้ปัตตโก้นะคะทำเป็นใส่ดงใส่เดทแล้วดูแต่งตัว match เชียร์รองเท้าอีจอยคิดว่าสวยเหรอเออเรื่องของกูอย่ามายุ่งทำไมอ่ะกูสวยกูมีสง่ารากีมันก็เรื่องของกูปะล่ะอีห่านะกูทะเลาะกับตัวเองแล้วล่าสุดไม่มีเพื่อนนะคะ นี่ค่ะแต่งตัวมาอะไรคะมาตัดต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้ค่ะทุกคนจ้าเพราะช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยเขียวขจีขึ้นรกรุงรังนะคะ จะเป็นป่าละโมะแล้วบ้านกูนะคะ เข้าไปงูจะขบกีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะตอนนี้นะคะอ่ะตัดแต่งกิ่งไปก่อนค่ะเดี๋ยวให้พี่ที่เขาทำสวนเนี่ยมาตัดแต่งรอบบ้านอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยไม่สามารถตัดแต่งรอบบ้านได้แก ต้นไม้มันเยอะไปปะวะทุกคนว่าฉันควร renovate สวนใหม่ไหมคอมเมนต์มาหน่อยสิฉันว่ามันรกไปแล้วนะตอนนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวตัดแต่งต้องโอริฟโอใจนะคะ คุณปู่ทวดของบ้านอายุ 150 ปีกันนะคะทุกคนอุ้ยน้องเนี่ยนะคะ ตอนแรกที่ซื้อมาคิดว่าอุ้ยมันจะตายไหมวะมันราคาขนาดนี้ตายไปกูร้องไห้8วัน9คืนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าโอ้โหน้องเลี้ยงง่ายมากค่ะ เป็นคุณปู่ทวดที่แข็งแรงสุขภาพดีไม่เคยเจ็บเคยป่วยใดๆทั้งสิ้นนะคะรดน้ำนะคะ3วันทีค่ะ อยู่ยงคงกระพันก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมท่านเนี่ยอายุถึง150 ปี 150 ปีนี่น้อยนะบางต้น400ไปถึง800ถึง1,000ก็มีนะจ๊ะแต่ฉันเอาแค่150พอเนอะใครเป็นคนดูแลมาวะอีห่านี่คือปลูกแต่รุ่นคุณยายวรนาถปะเนี่ยใครเป็นคนรดน้ำมา150 ปีอ่ะ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งให้เขานะคะ เพื่อให้เนี่ยสารอาหารมันขึ้นไปเลี้ยงยอดนะคะ เพราะว่าถ้าแบบใบเนี่ยมันขึ้นตามลำต้นเนี่ยมันก็จะแย่งสารอาหารกันค่ะทุกคนจ้าเอากระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกล่องแก้วตั้งแต่ปีที่แล้วเอาออกค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะโซนข้างบ้านเห็นไหมล่ะ บ้านกูนี่100 ไร่ปะเนี่ยนะต้นไม้เขียวขจีรอบบ้านกันเลยทีเดียวต้องบอกก่อนว่าสวนเนี้ยจะออกแบบเองนะคะ ซื้อต้นไม้เองทุกต้นเลยค่ะภูมิใจเหลือเกิน อันนี้จอยก็ตั้งใจให้มันเลื้อยนะคะ ไปที่ระแนงตรงนู้นแต่เสือกเลื้อยมาฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เลื้อยไปก่อพื้นค่ะอีหอยหลอดนะคะระแนงกูโล่งเลยตรงนั้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจัดองค์ทรงเครื่องให้น้องเลื้อยไปตามระแนงแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ได้เวลาไลฟ์สดทำมาหาแลกเมาส์มอยหอยสังกับทุกคนแล้วจะไลฟ์สดทุกวัน7โมงถึง9โมงตอนเช้านะคะ ตื่นมาคุยกันเมาส์มอยกันดีกว่านะพอไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ ก็ก่อนออกจากบ้านขอบำรุงผิวก่อนนะคะ จะใช้วิตามินผิวนะคะในการดูแลผิวกายให้เนียนกระจ่างใสนุ่มลื่น2สัปดาห์ผิวนุ่มลื่นเลยเพราะมันคือกลูตาไทโอนคอลลาเจน Q10 วิตามิน E และวิตามิน C ผสมกันและทาผิวเช้าก่อนนอนกลิ่นหอมซึมเร็วมากเป็นตัวที่จอยเนี่ยใช้ดูแลผิวมายาวนานนะคะและก็ได้เวลาขึ้นไปปลุกลูกปลุกผัวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าออฟฟิศไปทำความสะอาดออฟฟิศไปตลาดดอกไม้แล้วก็เข้าไปหาคุณยายนะคะพอปลุกลูกปลุกผัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาพี่นานิไปดูหนังนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะระหว่างรอลูกกับสามีอาบน้ำแต่งตัว ฉันก็เข้าครัวมาทำกับข้าวค่ะ ไม่ได้ทำให้ผัวกับลูกกินนะคะทำแดกเองค่ะ เมนูนี้คือไข่ดาวง่ายที่สุดแล้วค่ะ ทุกคนปกติเนี่ยจอยไม่เข้าครัวไม่ทำกับข้าวเลยสั่งกินอย่างเดียว วันนี้อยากกินไข่ดาวค่ะง่ายๆสบายๆแล้วก็อยากทอดเองดูนะคะ
ยังไงดีวะ สองเม็ดนี้
ปกติเนี่ยพี่แม่บ้านจะทอดให้สารแน่ไหมล่ะดูสภาพ
เฮ้ย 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 เฮ้ยมันกระเด็นขนาดนี้วะ เฮ้ย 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 ทำไมมันกระเด็นขนาดนี้มันจับไม่ได้อะ
เรายังไม่สุก
ไม่สุกเหรอ เฮ้ยโอ้โห ทอดไข่ตีพื้นคือแบบมันแฉะมันกระเด็นแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้มันใช้ได้จริงไหมเนี่ยกะปิเนี่ยไอ้ตะหลิวเนี่ย ที่เหนียวมันจับไม่ได้เลยวะ ที่ทำว่าที่ไม่น่าจะรอด
ถ้าทอดเองไม่น่าจะได้แดกค่ะ ให้พี่แม่บ้านช่วยแล้วกันนะคะ ฉันก็มาตักข้าวค่ะทุกคน ไม่ใช่กระแดกแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบทำกับข้าวมากๆ ไม่ชอบเข้าครัวเลยค่ะ ทุกคนจ้ากลัวค่ะ เพราะว่าหน้าก็แน่นด้วยซิลิโคนโบท็อกฟิลเลอร์นะคะทุกคนอู้แต่น้ำมันกระเด็นใส่หน้าไปเนี่ยเสียโฉมนะร้องไห้8 วัน 9 คืนเลยค่ะ และมาแล้วค่ะไข่ดาวกรอบๆไข่แดงแตกๆโรยซอสแม็กกี้กับข้าวสวยร้อนๆใครชอบกินเมนูง่ายๆแบบนี้บ้างคะชีวิตเราไม่ต้องมีอะไรยากหรอกเนอะขนาดมีผัวยังง่ายเลยค่ะ แดกก็ง่ายเหมือนตอนมีผัวไปเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวเอามานั่งกินให้มันเป็นที่เป็นทางนะคะ ทุกคนจ๋าใบเดียวมันจะไปอิ่มอะไรละแกเมนูเลิศรสปัตตภีเลิกล่ามหาสมุทรกระดาษนี้มันต้องจัด2ใบค่ะนี่พี่แม่บ้านทอดมาให้อีกใบหนึ่งค่ะเหมือนแดกกันทั้งครอบครัวค่ะกูคนเดียว2ใบเลยค่ะเป็นไงล่ะเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ชอบกินไข่ทอดมากนะคะอ่ะเดี๋ยวขอหยิบแก้วนะคะไปกินน้ำเป๊ปซี่ก่อนนะคะทุกคนมันจะกินแก้วธรรมดามันก็ไม่ติดแกมชีวิตเราติดแกมแล้วก็ติดหนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเราก็ใช้แก้วราบูบูนะคะเป็น secret ด้วยนะใบนี้เปิดมาแล้วได้ค่ะ ก็ใช้งานน้องสักหน่อยอาจจะแดกยากนะคะ ไหลออกตามปากแต่ว่าชีวิตติดแกมอย่างที่บอกนะคะ นี่ค่ะเป็นไงอุ้ยกินข้างตู้ราบูบูบ่งบอกไปเลยว่าเราเนี่ยเจ้าแม่อาร์ตทอยเหรอใครบอกมึงกูบอกตัวเองทำไมอะนะขอเวลาไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนรอติดตาม EP ต่อไปนะคะ จะพาทุกคนไปเดินตลาดดอกไม้สวยๆนะคะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้คอมเมนต์มา